ครูสลาคุณวุฒินะครับศิลปินแห่งชาติของเรานะฮะในช่วงนี้ก็เรียกว่าว่างเว้นจากการเป็น commentator commentator
Commentator
commentator งานครูเยอะเหลือเกินนั่นนี่นู่นต่างๆ
เยอะ
นานานะงานบุญงานกุศลมากมายมหาศาลซะเหลือเกินครูต้องพักบ้างนะเดี๋ยวครูจะไม่สบายเข้าโรงพยาบาลไปอีกนะครู
เยอะ ครับผม
ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากพวกเราชาวเป่าหูแต่ว่าตอนนี้ครูก็มาทำงานเพลงให้กับมนแคนแก่นแคนอีกแล้ว
แก่นคูณนะฮะมนแคนแก่นคูณนะฮะต้องบอกว่าพี่มนแคนกับครูสลาเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักร้องแล้วก็ศิลปินแล้วก็ครูเพลงคู่บุญกัน
โอเค ครับ คู่บุญบารมีกันเริ่มต้นมาด้วยกัน
ครับหลายผลงานเพลงที่แบบว่าพี่มนแคนดังมาก็ดังมาจากเพลงครูสลา
ใช่แล้ว
นะฮะ
เริ่มต้นมาจากยังคอยซี่ซอยเดิม
ถูกต้อง
หลังจากที่มนแคนเขาออกมาจากค่ายนั้นมาอยู่แกรมมี่โกลด์เนี่ยนะก็เลยโด่งดังขึ้นมาจนมาถึงทุกวันนี้
อืม ครับด้วยความที่อยู่ด้วยกันมานานเนาะก็จะมีบรรยากาศของความอบอุ่นมีบรรยากาศของความน่ารักนะฮะ
ครับ
ซึ่งเรื่องราวนี้บ้านครูสลาคุณวุฒิก็ออกมาเล่าเองนะครับบอกว่าอย่างนี้สุดอบอุ่นมากๆเลยสำหรับครูสลาศิลปินแห่งชาติกับมนแคนแก่นคูณร่วมถ่ายปกอัลบั้มพิเศษจากปลายปากกาของครูสลาจัดให้ลูกศิษย์มนแคนซึ่งบรรยากาศในกองในวันถ่ายทำก็ร้อนร้อน
ครับ
ร้อนมากเลยนะฮะ
ร้อนมากเลยเสียงเพี้ยนเพี้ยนเลยเมื่อกี้นี้
ร้อนร้อน <laughs> ด้วยความร้อนนี่แหละนะฮะไอ้มนแคนแก่นคูณหรือว่าไอ้มนแคนพี่น้องครับผมก็หยิบพัดลมอาสาเป็นพัดลมตัวจิ๋วนะเปิดคลายร้อนเป่าให้กับครูอย่างนอบน้อมอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนนี่นะฮะเป็นเรื่องราวที่แฟนคลับเห็นแล้วก็อมยิ้มกับครูนี้นะครับผม
ครับ ครับ พูดถึงว่ามนแคนเนี่ยเขามีความพูดความอะไรเอ่ยเสียงเนี่ยคล้ายๆครูเหมือนกันนะจังหวะการพูดอะไรต่างๆนะพูดนิ่มๆเบาๆซอฟๆ
ครับ โอ
เป็นคน้เบาๆแต่ว่าข้างในแรงหรือเปล่าเราไม่รู้
แต่ว่าถ่ายทอดผ่านเสียงเพลงแรงบ้างไม่แรงบ้าง
เออ ใช่
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นนักร้องที่ไม่ต้องเสพข่าวดราม่านะเสพผลงานเพลงแล้วดังทุกเพลง
เออ เราไม่เคยมีเรื่องราวดราม่าจากมนแคนเลยเราไม่เคยได้ยินมาถึงหูเราเลยเนาะปกติในเรื่องลับๆเรื่องอะไรต่างๆนานาของวงการเราจะได้ยินนะว่าคนนั้นคนนี้ไอ้นั่นไอ้นี่จิ๊ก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 
ใช่ ทำแบบนั้นแบบนี้
ต่างๆนานากระดองกองแกงกันนะครับแต่ว่ามนแคนนี่เราไม่เคยเลยเนาะ
ไม่เคยเลยจริงๆนะ
เราไม่เคยเลยอ่ะโอ้ทำไมอ่ะ
ไม่เคยได้ยินว่าแบบเอ๊ะพี่มนแคนเป็นข่าวนั้นข่าวนี้ไม่ค่อยมีเลย
เออนะคนถึงได้รักได้ชอบเขาเนาะ
มากสุดเราก็จะอ่านข่าวว่ามนแคนติดโผอันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนอะวะ
แค่นั้นเองอ่ะหรือว่ายอดวิวถล่มทลาย
<laughs> นักร้องยอดเยี่ยม
เออหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นนักร้องที่ยอดวิวชนะอยู่ทุกปี
อะไรแบบนี้แต่ว่าก็ดีแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
มีพื้นที่ให้เราได้เสพข่าวดีๆของวงการลูกทุ่งบ้าง
มีคนแบบนี้บ้างก็ดี
ครับผมแต่ว่านี่ก็เป็นเรื่องราวแรกนะฮะที่ครูสลากับพี่มนแคนแก่นคูณถือว่าเป็นนักร้องระดับตัวท็อปของแกรมมี่โกลด์เลย
ใช่ครับ
นะฮะนี่คืออีกหนึ่งคนที่อาจจะเป็นตัวรองลงมาหน่อยเป็นตัวน้องหน่อย
ครับ เขาเรียกว่าเป็นร่องเสียงใกล้เคียงกันมากคุณลองไปฟังวิธีการร้องหรือว่าเทคนิคการร้องนะครับของน้องเบรียพร้อมพงษ์เนี่ยน้องเบรีย
ทำไมต้องเบลีย
นะเออบริอาบริบริอามาเรกระกทอมไง
ทำไมมีรอเรือ ทำไมคุณเอารอเรือคารามาเติมใส่รอเรือสระอีนะฮะ
น้องเบียร์พร้อมพงษ์เนี่ยคือแล้วพร้อมพงษ์ไงพร้อมพงษ์พร้อมพงษ์น้องเบียร์เนี่ยความร่องเสียงเอ่ยอะไรตอนที่เขาประกวดเนี่ยเขาใช้เพลงของมนแคนเนี่ยประกวดบอย
ครับ ซะส่วนใหญ่เลย
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเพลงเนี่ยไอแรงก้อนสุดท้ายลงไปฟังไม่รู้จะไป cover ทำไม cover ให้เหมือนกัน <laughs>
นึกว่าพี่มนแคนร้องเป็นเวอร์ชันเด็กน้อยเวอร์ชันแบบวัยรุ่นหน่อย
เสียงเหมือนกันจังเลย นึกว่าทำดนตรีใหม่
อะไรแบบนั้นนะครับผมแต่อ่ะพูดถึงอัลบั้มใหม่ของเบียร์พร้อมพงษ์หน่อยกันแล้วกันนะฮะเพราะว่าอัลบั้มนี้ครูสลาก็เป็นคนดูแลตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงสุดท้ายในอัลบั้มเลย
อะไรอย่างเงี้ย ครับ จ้า
เพราะว่าผลงานเพลงทั้งหมดประมาณสัก7ผลงานเพลงเนาะที่ครูดูแลเอาง่ายๆต้องบอกว่าเบียร์พร้อมพงษ์เนี่ยก็เป็นศิลปินหนึ่งในกลุ่มที่ครูดูแล
ครับ ครับ
คือครูดูแลเนี่ยก็จะมีพี่มนแคนแก่นคูณ
อ่า
ต่ายอรไทย
ใช่
ตีชนรงค์
บ้าง
แล้วก็เบียร์พร้อมพงษ์
ใช่
คือทำไมผมถึงรู้ว่าครูดูแลอัลบั้มนี้ ผมเล่น MV ด้วยหนึ่งในเพลงนั้น
เพลงอะไรอ่ะคุณบอกได้หรือยัง
เพลงแรกฮะ รักลูกคนรวย
อ๋อคุณเล่น MV ของทุกคนเลยนะยกเว้นของนกลำยองใช่ไหมที่บอกอ่ะ
กับศิลปินของ V6 ไม่เคยได้เล่นเลย
<laughs> ศิลปินมีหกคุณไม่ได้เล่นหรอครับเพราะว่าซัน
ไม่ได้เล่นเลยเพราะว่า
MPY เขาจองไว้เขาจอง
จองทุกตัว เพลงไหนไม่มีซันเอาตีมากระทืบหน้าผมได้เลย
กระทืบเลยอ่ะ
เธอไปดู อ้าวพูดถึงเบียร์จะบอกว่าอย่างนี้นะฮะนี่คืออัลบั้มใหม่ล่าสุดของเบียร์พร้อมพงษ์นั่นก็คืออัลบั้มยังยิ้มง่ายนะฮะไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลง
ครับ พลพลเหรอ
ฮะ อันนั้นมันคือคนละอันกัน
เหนื่อยหน่อยนะ
คนละอันคนละอันกันคนละอันคนละ
<laughs> อ๋อนั่นยังยิ้มได้เนาะอ๋อยังยิ้มได้
ยังยิ้มได้อันนี้ยังยิ้มง่ายนะฮะ
ยังยิ้มง่ายเนาะ
มีผลงานเพลงรักลูกคนรวยมีผลงานเพลงให้กอดจักบาทแน
ครับ อ่า
แล้วก็ผลงานเพลง คือเกาหละเซียว
ทำไมตัวหนังสืออ่านยากจังลุม ลมปากว่าว
ลุปปาว่าว
อ่า
นะครับผม
ยังยิ้มง่าย สิกอดแบบ อีหยังอ่ะ แบบอะไร สิกอดแบบอีหยัง
สิกอดแบบว่าถามแล้วก็ขอบใจเด้อที่เคยหัก
เออ
นะครับผม
อ่า
เดี๋ยวแต่ว่าสิกอดแบบว่าถามนี่เป็นเพลงก่อนหน้านั้นแต่ว่าเพลงขอบใจเด้อเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นเพลงยังไม่ปล่อยหรือเปล่าแต่ว่าอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า
ทำไมเหมือนเพลงสารสารสินเลยล่ะ
มันขอบใจเด้อเฉยๆแต่ไม่มีขอบใจเด้อที่อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละตอนท้ายอยู่
อ๋อเดี๋ยวนี้ดีจังเลยอ่ะศิลปินเขากลับมาทำอัลบั้มกันอีกแล้วว่ะ
ใช
นะตั้งแต่ต่ายอรไทยตั้งแต่เบียร์แล้วตั้งแต่โอ้ยเบลนิพาดาโอ้ยหลายๆคนเลย
่ หลายๆคนหลายๆคน
ลำพงลำเพลินนู่นนี่นั่นนะเขาทำอัลบั้มกัน
คือที่เรากำลังพูดถึงนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผลงานเพลงยังยิ้มง่ายเนี่ยผลงานเพลงนะ ก็ติดมาแรงนะฮะแล้วก็ตอนนี้ยอดวิวพุ่งขึ้นอยู่เรื่อยๆสำหรับผลงานเพลงขอกอดจักบาทแนกาก็ยังเป็นผลงานเพลงที่ได้รับความนิยมอยู่ในโลกออนไลน์นี่เห็นไหมยังยิ้มง่ายเนี่ยปล่อยมาล้านกว่าวิวละนะครับผมถือว่าเป็นผลงานเพลงที่ได้กระแสดีมากๆนะครับสำหรับเบียร์พร้อมพงษ์และครูสลาเนี่ย
ครับ อ่า
ก็ดูแลครูสลาเป็นโปรดิวเซอร์แต่ว่ามีลูกสาวครูพี่
ครับ
ขวัญของขวัญหรือขวัญข้าอะไรนะ
ขวัญข้าว
เนาะก็เป็นคนดูแล MV เป็นคนดูแล production แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องผ่านครูก่อนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าวันที่ไปถ่ายทำเนี่ย
ครับ ครับ
ครูก็ต้องเป็นคนเลือกนักแสดงว่าเอาใครเล่นไม่เอาใครเล่นอะไรเงี้ย
เขาเลือกเธอเล่นเหรอ
นี่เล่นทั้งตีชนรงค์เล่นทั้งเบียร์พร้อมพงษ์
เหรอ
เล่นทั้งเน็กนฤพลแต่ว่าเน็กเป็นคนอีกคนนึงทำ
โอ้ โอ้ครูแบบเห็นคุณค่าในตัวเธอเนาะ
เห็นความสามารถ
ครู
เดี๋ยวบอกก่อนนะว่าการที่จะไปเล่น MV ของแกรมมี่ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะรู้จักคนนงคนไหนนะไม่
ต้องไปแคสหมดใช่ไหม
ต้องเลือกต้องผ่านกระบวนการ cast
โอ้ย
จะมาเป็นแบบ 5 บาท 10 บาทไม่ได้นะฮะ
คุณสุดยอดอ่ะ คุณสุดยอดมากเลยนะ
ต้องเก่งต้องเก่ง
อวยนะขออวยเลยนะ
อวยคมๆนะ
ไม่ โอ้พูดแล้วจะอ้วก
เอาอย่าเพิ่งอ้วกปิดท้ายกับน้องเล็กหน่อยที่ล่าสุดเลยนะฮะ
มาอยู่แกรมมี่โกลแล้วนะจ๊ะ
ครับผมจากน้องเพชรน้องเพชรดวลเพลงชิงทุนตอนนี้เป็นน้องเพชรแกรมมี่โกลภายใต้การดูแลของครูสลาคุณวุฒิเช่นเดียวกัน
น้องเพช รคฑาวุธนั่นเองเห็นบอกจะมาอยู่หลายทีหลายท่าแล้วแต่คราวนี้มาแล้วแน่นอนนะจ๊ะน้องเพชรคฑาวุธนะครับให้กำลังใจนะจ๊ะเพชรจ๋าเพราะรู้จักน้องน้องเป็นคนน่ารักมากนะฮะแล้วก็น้องแบบชอบเล่นฟุตบอลด้วย
ครับ ครับ
นะชอบไปดูตอนที่น้องเขาถ่ายรูป เตะฟุตบอลน่ะ happy จังเลยนะฮะ
นะฮะอันนี้ก็ทางแกรมมี่โกลนะครับผมออกมาขอต้อนรับเองนะฮะบอกว่าขอต้อนรับเพชรคฑาวุธเป็นศิลปินน้องใหม่ในสังกัดแกรมมี่โกลภายใต้การดูแลของคุณครูสลาคุณวุฒิศิลปินแห่งชาติฝากแฟนๆเป็นกำลังใจให้กับเด็กคนนี้ด้วยนะครับผมพอหลังจากที่แกรมมี่ออกมาต้อนรับพี่ไก่ฮะนี่เป็นภาพบรรยากาศเป็นภาพของแม่ใช่ไหมครูแล้วก็ยายหรือย่านะ
อืม
ย่
ครับ
าสิแม่ของพ่อเรียกว่าย่าไหม
ใช่
ย่าแล้วก็ฝั่งที่คุณพ่อนี่พ่อเขาไม่ธรรมดานะคุณตอนนี้
พ่อเขาร้องเพลงเพราะมากนะ
พ่อเขาตอนนี้ก็จะออกเพลงแล้ว
เอาดีๆนะร้องเพราะกว่าเพชรคฑาวุธอีก
เนี่ย ไม่ฉันกำลังจะบอกว่าเธอดูพ่อของน้องเพชรเป็นไอดอลเพราะว่าตอนนี้พ่อกลับมาเดินสายประกวดร้องเพลงอีกรอบหนึ่ง
จ้ะ เหรอ
นางไปประกวดหลายเวทีแล้ว
โอ้ฉันไม่ได้เสียงดีเท่าพ่อเขานี่
เธอเสียงดีเธอเสียงดีไหนร้องเพลงครูสลาสักหนึ่งเพลงสิ อ่ะแรงก้อนสุดท้าย
โอ้ยยาก ยาก
เดี๋ยวน้องเพชรบอกว่าอย่างนี้นะฮะก่อนที่เราจะ เป็นศิลปินแกรมมี่โกลด์ก่อนหน้านี้น้องเพชรบอกว่าเคยแนะนำตัวบอกว่าสวัสดีครับผมเพชรคฑาวุธแชมป์จากรายการดวลเพลงชิงทุน50 สมัยนี่คือชื่อทุกๆครั้งในการแนะนำตัว
อืม
ผ่านมาตั้งแต่เมษาปี 2566 ได้เจอครูครูก็บอกว่านี่แหละศิลปินต่อไปของแกรมมี่จากปี
อืม
66 จนตอนนี้มาเป็นปี 67 ความฝันเป็นจริงแล้วเปลี่ยนจากการแนะนำตัวว่าน้องเพชรคฑาวุธรายการดวลเพลงชิงทุนเป็นเพชรคฑาวุธแกรมมี่โกลด์แบบเต็มปากเต็มคำและที่ภาคภูมิใจมากกว่านั้น
จ้ะ อื ม
การดูแลของคุณครูสลาคุณวุฒิด้วยนะครับผมเอา
ครับ โอ้อยากฟังจังเลยน้องเพชรต้องออกมาสไตล์ลูกทุ่งไหม
ลูกทุ่งภาคกลางด้วย
เนาะเพราะเขาเป็นคนเพชรบุรีถูกไหม
ถูกต้อง
เขาต้องร้องเพลงภาคกลางเขาร้องเพลงแบบลูกทุ่งกลางๆเพราะมาก
นะ ครับ
บอกเลยนะอยากฟังนะครูจะแต่งเพลงอะไรให้เนาะ
นี่คือนักร้องฝ่ายชายตั้งแต่รุ่นพี่มนแคน
จ้ะ
มาถึงวัยกลางๆหน่อยเป็นเบียร์
จ้ะ
และปิดท้ายกับเพชรคฑาวุธเป็นน้องใหม่เลยซึ่งทุกคนก็มีผลงานโด่งดังกันไปแล้วก็รอติดตามว่าน้องเพชรจะเป็นอย่างไรภายใต้การดูแลของคุณครูสลาเชื่อว่าศิลปินทุกคนที่ผ่านมือครูสลาดังและ
ครับ แน่นอน
ได้ดีทุกคน
ถูกต้อง
นะครับ